เกิดมาคุณก็ใช้พลาสติกแล้วถูกไหมอุปกรณ์การแพทย์ที่ทำคลอดคุณคุณก็ใช้แล้วขวดนมคุณก็ใช้แล้ว ทุก loop ชีวิตของคุณจะมีพลาสติกอยู่พลาสติกมี number ที่อยู่ข้างล่าง แต่มุกจะบอกว่า number อันนั้นอะมันไม่ได้หมายความว่ามี number แล้วก็มีสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือสิ่งที่รีไซเคิลได้ไม่จริงนะคะ มันเป็นแค่การบอกว่าพลาสติกอันเนี้ยคือประเภทอะไร มันเป็นเหมือน resin identification code ก็คือฉันเป็นประเภทที่1นะ แต่ไม่ใช่ว่าฉันรีไซเคิลได้นะ Precious Plastic จริงๆ มันเป็นเหมือนแบบ Open Source จาก เป็นของ global เนาะจากประเทศเนเธอร์แลนด์ มีฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นเหมือนนักศึกษาอะไรเงี้ยเขาก็ทำโปรเจกต์จบ แล้วเขาก็คิดว่าถ้าเกิดมีเครื่องจักรที่มันช่วยแปลขยะพลาสติกเนี่ยเป็นสินค้ามันก็ดีเนาะ แล้วเขาก็เลยเปิดตัว Precious Plastic Global Network ขึ้นมา คนนี้ก็คือชื่อว่าคุณเดฟฮักเคน ลงพิมพ์เขียวของเครื่องจักรให้ฟรีเลย ทั้ง 4 ตัวที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดัดแปลงมาจากพิมพ์เขียวของ Precious Plastic Global หมดเลย ทีนี้เนี่ย director ของเราอะค่ะ คุณโดมินิกจักรพงศ์ก็ไปเห็นแล้วก็รู้ดีว่าแบบในประเทศไทยอะขยะมันเยอะ ตามชายหาดตามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นแบบฝาหรือว่าขยะอื่นๆเยอะมากก็เลยแบบเป็นการดีที่เราจะไปหยิบ resource ตรงนั้นมาปรับใช้กับประเทศของเรา ก็เลยเกิดเป็น Precious Plastic Bangkok ขึ้นมา คุณดอมก็เปิดโรงรถเลยค่ะ สร้างเครื่องแรกลงทุนด้วยตัวเอง ก็คือเริ่มด้วยเครื่องนี้ไปก่อน คือเป็นเครื่อง extrude เอาฝามาทำเป็นกระถางไซส์ต่างๆนานา ตอนนี้ก็อาจจะเห็นว่ามีหลายสีหลายแบบแล้ว ตอนนี้ก็คือเป็น Product Line Standard ของเราเลย ก็คือกระถางต้นไม้นะคะ หรือว่าเป็นพวก plate หรือว่าถาดวาง ถาดรองของที่รองแก้วอะไรอย่างนี้ จริงๆอาจจะต้องเคลียร์เรื่องคอนเซปต์เรื่องแบบประเภทของคำว่าประเภทพลาสติกนิดนึง คือแบบทุกคนจะชอบเห็นว่าพลาสติกมี number ที่อยู่ข้างล่าง แต่มุกจะบอกว่า number อันนั้นอะมันไม่ได้หมายความว่ามี number แล้วก็มีสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือสิ่งที่รีไซเคิลได้ไม่จริงนะคะ มันเป็นแค่การบอกว่าพลาสติกอันเนี้ยคือประเภทอะไร มันเป็นเหมือน resin identification code ก็คือฉันเป็นประเภทที่1นะ แต่ไม่ใช่ว่าฉันรีไซเคิลได้นะมันอาจจะสับสนนิดนึง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าอะไรมันทำแล้วง่ายสุด ก็คือกลายมาเป็นประเภทที่ 2 กับประเภทที่ 5 ประเภทที่ 2 ก็คือจะเป็น HDPE แล้วก็ประเภทที่ 5 ก็คือจะเป็นพวกกล่องข้าวกล่องไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ สาเหตุที่เราเลือกสื่อสารว่าเอาฝามาให้เราสิ เพราะว่ามันง่าย คือขวดน้ำเนี่ยทุกคนใช้บ่อยด้วย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ประโยชน์นะผมไม่ได้บอกว่าคุณอย่าใช้ขวดน้ำเลยคือมันดีมากอะมันเบา มันโอเค มันแบบดูเห็นสิ่งของข้างในดูสะอาดอะไรอย่างนี้ คุณใช้เสร็จคุณก็แค่บิดฝาแล้วก็หย่อนลงกล่องให้เราเท่านั้นเอง มันเป็นสิ่งที่ง่ายต่อการสื่อสาร แต่จริงๆแล้วถ้ามี HDPE ประเภทอื่นก็ส่งมาให้ Precious ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นฝาขวดน้ำเราแค่พยายามสื่อสารในสิ่งที่คนทำได้ง่ายที่สุดเขาจะได้มาร่วมมือกับเราเยอะๆเท่านั้นเอง ช่วยโลกเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆหนึ่งองค์กรทำไม่ได้คือทุกคนทุกองค์กรที่เป็น NGO หรือทุกคนที่ทำเรื่องขยะพลาสติกอะรู้อยู่แล้วว่าเราคนเดียวทำไม่ได้สมมุติเลยนะมุกมันมีขยะอยู่สัก10กิโลต่อวัน มุกก็บอกว่าเฮ้ยพลาสติกตรงเนี้ยเดี๋ยวมุกจัดการเองมุกก็สร้างเครื่องมาทำได้เลย20กิโลต่อวันแต่ว่า1เดือนผ่านไปมันก็คงจะไม่ใช่10กิโลต่อวันที่ถูก generate ขึ้นมามันคงเป็นสักแบบ1ตันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอ้โหกว่าเราจะพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆให้มันทำตรงเนี้ย speed ให้มันเท่ากับขยะตรงเนี้ย นานนะ พลาสติกกับโลกร้อนเนี่ยจริงๆมันก็เกี่ยวกันนะแต่มันไม่ได้เกี่ยวกันแบบเป็นแบบว่าหลักๆขนาดนั้นคือพลาสติกเนี่ยเป็นปัญหาที่ส่งผลทางอ้อมอะสมมุติว่าเราไม่ได้เอาพลาสติกมารีไซเคิลเราทิ้งพลาสติกแบบลงถังขยะปกติพลาสติกตรงนั้นนะคะมันจะปนกับขยะประเภทอื่นๆอย่างเช่นเศษอาหารกระดาษหรือว่าแบบพวก food waste ขยะทั่วๆไปอะไรขยะแบบติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็ถูกส่งไปไหนส่งไป landfill ส่งไปบ่อฝังกลบซึ่งไม่ใช่ทุกบ่อฝังกลบโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยที่ secure อย่างดีคือถ้าไปเห็นนะมันก็จะเป็นเหมือนภูเขาขยะใหญ่ๆเลย แล้วก็นกก็จะบินมา สัตว์ก็จะบินมาแล้วกินของที่มันเป็นของอินทรีย์อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วนกก็บินไป บินไปไหนไม่รู้แล้วนกก็บินไปอาจจะแบบอุจจาระนั่นนี่หรือบินไปเกาะแค่นี้ก็คือแพร่เชื้อไปตรงอื่นแล้วพอขยะมันปนอยู่ในฝังกลบบ่อฝังกลบแล้วเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดแก๊สอะไรบางอย่างซึ่งแก๊สเหล่านั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนหรืออุณหภูมิโลกสูงขึ้นดังนั้นถ้าเกิดเราช่วยแก้ปัญหาดึงปัญหามาสัก loop นึงเนี่ยไอ้ตรงขยะตรงนั้นอะถ้าเกิดมันมีขยะพลาสติกน้อยลงอะมันก็อาจจะโอเครีไซมันอาจจะแบบย่อยสลายไปมีแต่ขยะอินทรีย์คุณก็ฝังกลบคุณก็ทำเป็นปุ๋ยอะไรก็ว่าไป เส้นตรงมันเยอะ <laughs> คือหมายถึงว่าเส้นตรงหมายถึงว่าเรา ดึงทรัพยากรธรรมชาติมาใช่ไหมคะแล้วก็ผลิต convert เป็น product อะไรบางอย่าง product เสร็จปุ๊บก็ไปอยู่ในมือผู้บริโภคแล้วคุณก็กินใช้เสร็จปุ๊บคุณก็ทิ้งทิ้งก็คือทรัพยากรนั้นอ่ะมันถูกทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ก็คือมันจะไม่คุ้มค่า กับการที่เราอุตส่าห์ไป extract ไปหยิบทรัพยากรนั้นมาใช้คำว่า circular economy ก็คือเราพยายามปิดดึงเอาตรงนั้นอะมาต่อท่อเข้าไปที่กระบอกของการผลิตเหมือนเดิม ก็คือสิ่งที่ Precious Plastic Bangkok ทำนี่แหละ คือคุณใช้ได้ คุณก็เอาขยะของคุณอะทิ้งมาให้เราแทน แทนที่จะไปทิ้งกับท่อที่มันเป็นปลายเปิด มาทิ้งกับเราที่เป็นท่อปลายปิดแทน แล้วเราก็จะวน Loop ตรงนั้นมาผลิตใหม่ ใช้ใหม่ สมมติกระถางแตก เราก็เอากลับมาส่งกลับมาก็ได้ เดี๋ยวมุกทำแบบ ไป compression machine ใหม่ ก็คือทำเป็นแผ่นอะไรใหม่คือได้หมดเลย จุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี ความเสื่อมของพลาสติกที่เราไม่สามารถปิด Loop ตรงนี้ได้อีก ซึ่งทำยังไงก็ waste to energy อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบพลังงานหยดสุดท้ายอะที่เราจะกลั่นออกมาได้จากทรัพยากรที่เราอุตส่าห์ไป extract มา ซึ่งแบบมันแบบ สามารถประหยัดในการดึงทรัพยากรใหม่ขึ้นมาได้อีกเยอะเลยอะสมมติว่ากระถางเงี้ยมุกเอาขยะมาทำใช่ไหมแล้วสมมติมีกระถางทั่วไปนะสวยๆแต่ว่าทำจากพลาสติกใหม่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าฟังก์ชันเหมือนกันไหมเหมือนกัน คือรูปลักษณ์มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันหรอก มุกก็พยายามทำให้มันสวยขึ้น เพื่อจะได้แบบตอบโจทย์ผู้ใช้งานอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณเอากระถางใบใหม่มา นั่นแปลว่าคุณดึงน้ำมันดิบมาใช้ในการทำกระถางใบใหม่ ซึ่งถ้ามันแตกถ้าเกิดคุณทิ้ง นั่นก็คือคุณทิ้งทรัพยากรหรือทิ้งน้ำมันอะทิ้งไปเลยอะมันเสียดายอะไรเงี้ยดังนั้นก็คือ operation ของเราอะพยายามทำยังไงก็ได้ ให้ทรัพยากรนั้นอะมันอยู่ใน loop ของชีวิตมนุษย์ของการใช้งานให้นานนานที่สุดนานที่สุดนานที่สุด ตึงเอาไว้ให้นานที่สุด จนแบบแม่งไม่ไหวแล้วอะเราก็ค่อยแบบโอเค ทิ้งมันไปมันเสียดายอะ <laughs> ชีวิตมันสั้นเหลือเกิน ชีวิตพลาสติกมันสั้นเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าเราทิ้งถูกไปอย่างเงี้ยเสียดาย
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้